เดินแบบว่าแบบว่า แบบฟิตเวลาแบบพวกเป็นทหารปลดออกมา
อ่า
ฟิตเวลามันออกกำลังกายทุกวัน
อ่าใช่ใช่
ผมผมผมเดินนำแบบ พวกพวกพวกคนหาบอะแบบว่ามันแรง แรงมันเหลือแบบว่าตอนปลดใหม่ๆตอนนี้คงไอ้นี่
เดินกับเขาเลยอะนะ
อ่าเดินแบบคู่หน้าแล้วเพื่อนผมทิ้งท้ายไปเป็นกิโลอ่ะ
โอ้โห
สิบแปด สามเอ็ดเป็นสี่สิบเก้าเนาะ เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเล็กๆปิดหัวท้ายด้วย เดี๋ยวเอายาวๆไว้ข้างบนใหญ่ๆ
แล้วก็ดีเลยเสียสละมาก
รู้สึกโดนเบี่ยง อีสูงอีเสียว เดินป่าคนเดียวครั้งแรกเว้ย
ที่ไหน
ที่ม่อนเนี่ยสี่สหาย
ตอนเช้าก็พระอาทิตย์ขึ้น
อ่ามันจะมีจุดชมใช่ไหมฮะ
อยู่หน้าเต็นท์เลย
อ๋อ แล้วตอนเย็นก็คือหน้าเต็มเหมือนกัน
พระอาทิตย์ตก หน้าเต็นท์หรือว่าถ้าจะเอาไป วิวก็ขึ้นไปที่ป้าย
อ๋อ
ถ้าไปก็ไปไม่ได้ไผ่เลยปิดหมด ใช่ใช่ผมมุดยับเลยหนามเต็มเลย
ม่อนสี่สหาย ตอนนี้ไม่เหลือสักสหาย
มันมีซอ
ม่อนสี่สหาย ที่มาคนเดียว เหงาจัด และนั่นก็คือเป้าหมายเรา ทางขึ้นโคตรเท่ มีคนบอกว่าเหมือนม่อนจอง ไกด์สุดหล่อ <laughs> ช่วยแบกไหมพี่ ผมยังไม่เหนื่อยเลย
ขิงหนึ่ง ขิงหนึ่ง
พี่หยุด
ไอสันที่เห็นที่สันทั้งหมดเนี่ย
อ่าฮะ
พม่า นู้นไทย แล้วก็จะมีเว้าฝั่งนู้นครับ พม่า
ถึงแล้ว ตรงนี้เรียกว่าอะไรครับ
เนี่ยเนี่ยคือม่อนสี่ ม่อนสี่สหาย
เป็นจุดกลางเต็นท์เนาะ ม่อนสี่สหาย ไม่เหนื่อยมาก โลกมันจะกลมขนาดไหนเนี่ยถึงมาเจอไอ้แบงค์ข้างบนนี้ ไอ้แบงค์รู้บอกว่าม่อนสี่สหายมาจากอะไรวะ
ก็เนี่ย
ก็มีมอนสี่อัน
สี่ลูก
ใช่หรอ
เออ
มีสามลูกเอง
สี่หนึ่งสองสามแล้วตรงธงอีกหนึ่งไงสี่
ไอ้ ธงไงพี่ธง
อ๋อ ไอ้ธงต้องเดินไปทางไหนวะ
ฮะ
อันนี้เหรอ
นู่นเลยนั่นอ่ะ
ก็ เลยไปเรื่อยๆ
แล้วก็อ้อมขึ้นนู่นนะ
เออค่อยๆอ้อมไปเรื่อย
ว้าว
เนี่ยบวกสะบัดอยู่นะ
สี่ลูก
คืนนี้ก็ต้องนอนปะทูปะทูก็คือ หมก ไม่ขิง ตายหายแน่กู หนาวชิบหาย
เขาเดินลงไปเอาน้ำเข้าไปข้างล่างเขาเลยเหรอ
มุมนี้สวยวะ
ไม่ค่อยอยากพาไปมันเป็นชายแดนพม่า
มุมนี้สวยมาก ลมแรงชิบหายเป็นมอนที่ลงแรงที่สุดแล้ว ม่อนสีสหาย
คนอื่นนะมา ไหม
นี่ครับ
สวัสดีครับด้วยได้ไหมอ่ะสวัสดีครับ
สองคนนี้เป็นพยาบาลครับ ตอนนี้ผมป่วย หนาว
ไม่ไหวแล้วกี่องศากี่องศาให้พูด
มือคือเย็นมาก น่าจะต่ำกว่าสิบเก้า
เลขเดี่ยวเลขเดี่ยวใช่ไหม
เย็นมาก เราจะไปดูเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแลนด์มาร์คของม่อนสี่สหายที่เป็นต้นไม้สี่ต้นไหม สี่ต้นไหมไม่รู้
อ๋อเหรอตำนานมันคือ
ใช่เขาบอกว่าใช่บอกไว้
ใช่เขาบอกว่าอันเนี้ยคือแลนด์มาร์กนะ
ก็คือต้นไม้ทั้งทั้งเขาสามสี่ลูกเนี่ยเหลือแค่ต้นนี้
ใช่
เนี่ยอันเนี้ยใช่คือ
ใช่
ซึ่งเหลือแค่สี่หน่อ
แลนด์มาร์ก
ใช่แล้ว
เลยเรียกว่าม่อนสี่สหาย
ใช่
ใช่
ใครเป็นคนบอกพี่อ่ะ
ก็ดูรีวิวไง
อ๋อ
เรามีเพื่อนร่วมตัวอีกคนหนึ่งมาสิ
มาสิมาสิน้อง
ผมเหรอ
น้องแบบน้องแบบพีชีพเนื่องจากน้องไม่ใส่เสื้อกันหนาวเลยนะคะ
เออ เออน้องบอกว่าน้องไม่หนาว
ใช่ไหม
ตายนะ
แต่ว่าปาก
เก็บอาการอยู่
ปาก ปากซีดเลยนะ
ปากซีดอยู่
แต่ว่า ปากซีดเลยนะ แรกของเรา
ใช่ทริปแรกของเราสองคนซึ่ง
จริงเหรอ
ใช่
อืมจริงจริง
จริง
อ๋อผมนึกว่าพี่ไปมาเยอะเหรอ
ไม
ๆน้อย
่
อ๋อ
ก็คือทริปแรกของเราสองคน
พี่เที่ยวอย่างอื่นพี่เที่ยวแบบ
เที่ยวแบบยังไงอะแบบ
ก็ไม่รู้ว่าจะมีทริปต่อไปหรือเปล่า
เออปิดแอร์ก่อนได้ไหมครับ ให้ไปเลย
นั่ง
บอกใครคะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เดี๋ยวพี่นอนไม่แซ่บไง ตะเกียบฉันน่ะ
อ๋อ
อันนี้ขนมเหรอ ใช่กินได้
จริงๆก็เคยเจอหนักกว่านี้นะ แต่อันนี้แม่งลมแรง จะตายเหรอ แต่ไฟ เฮ้ยไฟไหม้ อะไรครับเมนูวันนี้
นี่ ข้าวต้มครับ ข้าวต้มแล้วก็ จะมีเครื่องเคียงพวก
อาหารเช้าของวิชา หนักไหมฮะ
ก็หนักเหมือนกัน ประมาณ คล้ายๆเหมือนต้มเมื่อวานเนี่ย <laughs> ไม่รู้อะไรมันมันยะใส่หมดเลยอะ
จะกลับแล้วครับ
เดินชิวๆครับแป๊บเดียวก็
ถึงบ้านเลยนะ
ใช่ถึงบ้านเลยเดินให้ถึงบ้านเลย